สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่นะครับผม กำลังอยู่ไทย MV ครับผม MV เพลงครูแน็กนะครับ แล้วก็น้องยูรินะครับ ผมจะปล่อย จะปล่อยพรุ่งนี้นะครับ น่าจะสายๆนะครับ เพราะว่ากว่าจะตัดเสร็จนะครับผม วันนี้ก็
ไฟต้องสูงอ่ะไฟต้องสูงกว่านี้ไหมไม่เป็นมันคือผีตัวนี้
รับบทเป็น ช่างถ่ายภาพ ไปหาขาตั้งไงเนี่ยไกลทั้งไร พี่น้องกำลังครับผมแม่บ้านเอามากวด แม่บ้านบ่นอนก็เลยเห็นอยู่ทางล่างก็เลยเอินขึ้นมา กวดซะเลย สั้นซี่ครับมันอาจจะหกไง โอ้ยสวยสวย อายุ นี่คุณเอก ยังไงก็ฝากให้เด้อครับฝากไว้แม่แม่ครับผม
อยู่ทำทาสิ่งดูทำทาสิ่งดู ทำทาสิ่งเนี่ย
<coughs> ลืมกดไลค์กดแชร์ มันต้องแง้มไปอีก
มันก็แจ้งตั้งแต่วันเดียว
มันเอาลงได้ นี่สกายนะครับผม พี่น้องปีซี สู่เฮี้ยงเอายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพลงอะไรครับผม
จดจำตลอดไปครับผมเป็นเพ้ลงที่แต่งขึ้นมาเองแล้วก็
โอ
ร่วมประสานกับน้องยูรินะครับขึ้นมาเพื่อที่จะรำลึกนะครับผมน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับกับพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องแก้วอยู่
ตอนนี้กำลัง ถ่าย MV นะครับผมเพลงจดจำตลอดไป อันนี้คือมือไฟเรานะครับผมที่สุดของโตเกียวมิวสิค
ดีครับดีครับสายตาคนไหนดีครับ
คุณแน็กนะครับผม
เวลาที่ต้องจาก โลกแห่งความจริง
นี่คือพี่แก้มนะครับผมแล้วก็ พี่เบนซ์เป็นตากล้องวันนี้ครับ
อาจมีน้ำตาที่ไหลเพราะหัวใจมันร้องไห้
บนสวรรค์นะคนนี้ สวรรค์อยู่บนฟ้า
บนสวรรค์
ดีครับ
ฝากพ่อดูแลแม่ ที ต่อแต่นี้ คงไว้แค่เพียงภาพจำส่งนางฟ้า คืนสวรรค์
ฝากติดตามเพลงจดจำตลอดไปด้วยนะครับผม หนึ่งผลงานเพลงจากปลายปากกาครูแน็กวรุษนะครับผม เอ็กกับน้องยูรินะครับ
ครับ วันนี้ได้โอกาสนะครับผมมาตามงานเก็บงานพี่น้อง งานข้างงานอย่างแน่เดี๋ยวมันสิบจบน้ำมูมันจะเรียนหาปีดิ คณะบริหารธุรกิจเออ สาขาวิชาการตลาดพี่น้องสาขาวิชาการตลาด แต่ว่า อุ้ยเขามีที่จอดรถใต้อุโมงค์หรอเพิ่งรู้
มีตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ วันนี้คนเต็มมหาลัยจัง เมื่อนี้นักศึกษาหน่อย มา เก็บงานพี่น้องมื่อนี้งานเลื่อน
งานเลื่อนพรุ่งนี้ก็งานเลื่อน เดี๋ยวรออัปเดตจากทางผู้จัดการโบ๊ทนะครับว่างานไหนแสดงได้ปกติบ้างงานไหนเลื่อนบ้างนะครับ แต่วันนี้มา เก็บงานนะครับมาตามงานตัวเองมาส่งงานพี่น้อง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นแล้วนะครับ